สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการตีความของดาวใหญ่ที่ย้าย2ดวงในเดือนนี้ค่ะ วันที่1ดาวเสาร์ย้ายเข้าราศีกุม จะอยู่ตำแหน่งนี้ไป2ปีครึ่งนะคะ มีช่วงที่เดินผิดปกติอยู่หลายจังหวะเหมือนกัน วันที่8มฤตยูย้ายเข้าราศีพฤษภ7ปีย้าย1ราศีค่ะฉะนั้นจะอยู่ตำแหน่งนี้ไปจนถึงเดือนกรกฎาคม 2572 ดาวมฤตยูไม่มีภพเรือนเป็นของตัวเองนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เขาไปอยู่ในภพเรือนไหนเนี่ย ก็จะแฝงอิทธิพลของดาวไปตามเจ้าเรือนนั้นๆด้วย ซึ่งใน7ปีนี้คือดาวศุกร์ แล้วก็ต้องดูด้วยนะคะว่าภพเรือนอะไรของแต่ละราศี ดาวเสาร์ดาวบาปเคราะห์ขยับจากภพกดุมภะเข้าสหัชชะ เป็นบ้านของพระราหูคู่มิตรค่ะ โยกหน้าแล้วก็หลังส่งกำลังถึงกัน ภพที่3ของเรือนชะตาได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ การโคจรครบรอบ 30 ปีนะคะ ที่ดาวกลับมาให้คุณกับลัคนาราศีธนูในตำแหน่งนี้ การได้โชคลาภจากดาวเสาร์ไม่ได้เกิดขึ้นกันง่ายๆค่ะ ไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับไวกระทันหัน ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีวิวัฒนาการของมันมา มีการปูรากฐานตามลักษณะของดาวเสาร์ ที่ผ่านมานะคะ คุณต้องผ่านการแบกรับภาระหนักบางอย่างมาก่อนหน้านี้ และมันก็ถึงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆเป็นการตอบแทนบ้างแล้วค่ะ เคยทุ่มเทอะไรไว้ จะเห็นผลต่อจากนี้ไปอีก2ปีครึ่ง ความทุกข์จะค่อยๆคลี่คลายลงในหลายๆเรื่องค่ะ กลับมามีความสุขให้ได้อีกครั้งนะคะสำหรับบางท่าน อย่าทุกข์จนชินค่ะ บางคนอาจจะจำไม่ได้แล้วว่าเคยมีความสุขครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ตั้งแต่ดาวเสาร์อยู่ภพวินาศต่อเข้ามากุมลักษ์แล้วก็ล่าสุดอยู่ในภพกระดุมพระการเงิน ผ่านมาถึงตอนนี้ได้จงภูมิใจนะคะ สำหรับดาวเสาร์สองภพเรือนนี้เขามีความสอดคล้องแล้วก็มีความต่อเนื่องกันตรงที่ว่า ตอนที่เป็นเกษตรอยู่ในภพกระดุมพระนะคะ คุณต้องทำมาหาได้ที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควรค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีความเหนื่อยหนักอยู่บ้างเพราะว่าดาวเสาร์ไม่ให้อะไรใครง่ายๆ บางคนอาจจะต้องจากบ้านไปทำงานที่ไกลๆ แต่ก็เชื่อว่าคุณจะต้องได้รับผลตอบแทนที่ดีกันโดยส่วนใหญ่ค่ะ บางท่านที่ทักษาจรดีๆ คุณต้องมีโอกาสได้รถได้บ้านแล้วเมื่อ2ปีครึ่งที่ผ่านมา แต่ในช่วงที่ทักษาจรเป็นกรกินี ก็อาจจะมีเหตุปัจจัยต่างๆนะคะ ที่ทำให้บางท่านเนี่ยเก็บทรัพย์ไว้ไม่อยู่ เราต้องแยกกันนะคะ ส่วนที่ทำมาหาได้ก็ส่วนหนึ่ง ส่วนเหตุปัจจัยที่ทำให้มันต้องหมดไปก็ส่วนหนึ่ง หรือว่าในบางท่านนะคะ หมดไปกับการใช้เงินไปลงทุนระยะยาวบางอย่าง ซึ่งผลของการลงทุนนั้น เดี๋ยวมันจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นตอนที่ดาวขยับเข้าภพสหัชชะค่ะ สหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูง มิตรสหาย การคบค้าสมาคม ข้อตกลงการทำสัญญา การเจรจาวิ่งเต้น ข่าวสาร การไปมาหาสู่ การเดินทาง โชคลาภเกี่ยวกับการพึ่งพากันในกลุ่มญาติพี่น้องนะคะ การได้รับการสนับสนุนจากคนในครอบครัว จากบุคคลอื่นที่คุณนับถือเหมือนญาติก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้ามีปัญหาไม่ลงรอยกันมาก่อนหน้านี้ ก็จะกลับมาพึ่งพากันได้ บุตรหลานอาจจะเรียนจบนะคะ หรือว่าสอบได้ทุน ทุนจากสถาบันหรือว่าทุนจากคนในครอบครัว ลุงป้าน้าอา ทำให้ได้แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของคุณค่ะ รวมไปถึงได้มีโอกาสเดินทางบ่อยมากขึ้น ได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ไกลนะคะ ไปได้ไกลถึงต่างถิ่นต่างแดน คุณจะไม่ได้อยู่นิ่งแน่นอนค่ะ จะมีเหตุให้คุณจะต้องเดินทาง น้องๆที่อยู่ในวัยเรียนหรือว่าท่านที่อยู่ในวัยทำงานนะคะ การได้รับโอกาสไปศึกษาต่อหรือว่าไปดูงานทำงานที่ไกลๆในต่างประเทศ ถ้าคุณรอการอนุมัติโครงการหรือว่าเอกสารสำคัญสำคัญ ผลการสอบการแข่งขันคุณมีโอกาสได้รับข่าวดีค่ะ การได้รับการเอื้อประโยชน์จากสังคมเพื่อนฝูง การไปมาหาสู่ของคุณไม่ว่าจะเป็นสังคมที่คุ้นเคย หรือว่าไม่คุ้นเคยนะคะ จะทำให้คุณได้ค้นพบ connection ใหม่ๆ ที่ทำให้คุณได้ต่อยอดแล้วก็ค้นพบช่องทางหารายได้เพิ่มค่ะ การพบปะผู้คนยิ่งเยอะจะเป็นจังหวะที่ดีในช่วงเวลานี้ค่ะ ท่านใดที่ทำงานอิสระหรือว่าทำงานคนเดียวนะคะ พยายามหาช่องทางให้คนพบเห็นผลงานของคุณให้มาก เรียนรู้ที่จะใช้สื่อสังคมออนไลน์เข้ามาช่วยในงานให้มากขึ้น พยายามหาเทคนิคให้คนเข้าถึงผลงานของคุณค่ะ ส่วนพนักงานบริษัทนะคะ พยายามมองหาช่องทางที่จะทำให้คุณมีโอกาสต่อยอดสิ่งที่คุณทำอยู่ คุณกำลังทำอะไร ลองวิเคราะห์นะคะ ที่จะหาทางต่อยอดสิ่งนั้นๆ เน้นย้ำอีกครั้งนะคะ ดาวเสาร์ไม่ได้ให้อะไรใครง่ายๆ คุณย่อมต้องมุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทให้มากพอด้วยเช่นกันค่ะ ถึงจะได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาว ทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอนะคะ ถ้าว่าทักษาจรของดาวเสาร์เป็นกาลกินี หรือมีดาวในพื้นดวงกำเนิด ดาวจันทร์ อังคาร ศุกร์ อยู่ในตำแหน่งที่ส่งกำลังถึงดาวเสาร์ ก็อาจจะส่งผลตรงกันข้ามกับที่พูดมา หรือไม่ก็เข้าไปลดทอนด้านดีลงไปได้เช่นกันค่ะ เรื่องที่มีโอกาสจะส่งผลไปในทางร้ายนะคะ ก็เช่นว่าควรจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากญาติพี่น้อง แต่ก็มีเหตุให้คุณต้องขัดแย้ง บุตรหลานบริวารดื้อรั้นไม่เชื่อฟัง หรือไม่ก็มีปัญหากับสังคมคนรอบข้างเพื่อนร่วมงาน แต่ไม่ว่าจะมีการพลิกผันไปในทางไหนนะคะ ก็ยังถือว่าดาวให้อานิสงส์ที่ดีมากกว่าเสีย อันนี้เป็นเหตุจำเป็นเฉยๆค่ะที่จะต้องตีความให้คุณเห็นภาพทั้งสองด้าน ไม่มีใครที่จะเจอแต่เรื่องดีอย่างเดียว แล้วก็เรื่องเสียอย่างเดียวนะคะ แต่ด้วยอานิสงส์ที่ดีของดาว ก็จะทำให้คุณผ่านเรื่องร้ายๆต่างๆไปได้ค่ะ โหราศาสตร์เป็นเรื่องของการรู้แล้วเพื่อวางแผนนะคะ ที่สำคัญเราควรอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ เมื่อเรารู้แล้วว่ามีทั้งดีแล้วก็เสียที่สามารถเกิดขึ้นกับเราได้ เราก็แค่ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทค่ะ ไปต่อกันที่ดาวมฤตยูกันบ้างนะคะ มฤตยูในพื้นดวงกำเนิดอยู่ในตำแหน่งไหน ก็มีความสำคัญนะคะ สามารถที่จะให้คุณหรือว่าลดทอนความดีของดาวได้ด้วยเช่นกัน ในที่นี้เราจะไม่ลงรายละเอียดนะคะว่าเป็นการพยากรณ์ภาพรวม มฤตยู ดาวแห่งนักปฏิวัติการเปลี่ยนแปลง ความก้าวล้ำทันสมัย ในภพอลินี้นะคะ เราจะนึกถึงเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ไม่สบาย การค้นพบพรสวรรค์หรือว่าความชำนาญพิเศษบางอย่าง ปัญหาอริศัตรู หนี้สินเป็นหนี้เก่าหรือว่าหนี้ใหม่ก็ได้ค่ะ เป็นได้ทั้งเจ้าหนี้หรือว่าลูกหนี้ เป็นได้ทั้งถูกเขาฟ้องหรือว่าฟ้องร้องเขา ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่าลูกจ้าง สัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆนะคะ นี่คือบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับภพอริค่ะ ถ้าคุณทำงานอย่างตรากตรำแล้วก็เหนื่อยสะสมมาอย่างหนักในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ จะเริ่มมีสัญญาณเตือนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่ทรุดโทรมค่ะ ทำให้คุณอาจจะต้องหันกลับมาดูแลสุขภาพ บริวารญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องต่างๆ สภาพแวดล้อมรอบตัวคุณอาจจะเปลี่ยนไป เคยมีเพื่อนร่วมงานมีลูกน้อง ก็อาจจะเปลี่ยนไปทำงานอิสระ หรือเคยทำงานกับครอบครัวก็ออกไปทำงานของคุณเอง เป็นพนักงานบริษัทก็อาจจะอยากมีกิจการเล็กๆนะคะ ไม่อยากจะต้องอยู่ใต้คำสั่งของใคร คุณอาจจะค้นพบความสามารถหรือความชำนาญพิเศษบางอย่างโดยบังเอิญ พยายามลองผิดลองถูกนะคะ เริ่มทำจากสิ่งที่คุณสนใจ ก็ไม่แน่นะคะ ของแบบนี้ไม่ลองไม่รู้ค่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ เริ่มจากสิ่งที่สนใจดูก่อนนะคะ ลองสังเกตตัวคุณเองว่าคุณอยู่กับอะไรได้นานๆ ทำได้นานๆไม่เบื่อ ยกตัวอย่างนะคะ คนที่เขาติดเกมมากๆ นั่งเล่นเกมได้เป็นวันๆ แต่กลับมองเห็นช่องทางหารายได้จากเกม บางคนทำช่อง YouTube รีวิวเกมนะคะ กลายเป็นอาชีพใหม่ขึ้นมาซะงั้น ลองมองดูในแบบของคุณนะคะ คุณอาจจะพบเรื่องดีๆในภพอลินี้ก็ได้ค่ะ ถ้าพบปัญหาเรื่องของสุขภาพอย่านิ่งนอนใจนะคะ เพราะว่าบางท่านมีภาระหน้าที่เยอะค่ะ จนละเลยสุขภาพร่างกายของตัวเอง ยิ่งถ้าเป็นโรคที่เป็นเป็นหายหายยิ่งต้องระวังค่ะ เพราะว่ามีเกณฑ์การเจ็บป่วยโรคแปลกๆ หาสาเหตุแห่งโรคได้ยาก หรือว่าโรคประจำตัวนะคะ เข้าทำนองเป็นเองหายเองอันนี้ก็ไม่ควรประมาทค่ะ ติดตามเรื่องหนี้สินด้วยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม ตั้งเป้าหมายไว้ในใจค่ะ แล้วก็มีวินัยกับตัวเองแล้วก็ทำให้ได้ หรือว่าคุณตั้งใจจะไปเรียนต่อในระดับที่สูง พยายามที่จะทำให้ได้แล้วก็ไปให้ถึงนะคะ หาแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเยอะๆค่ะ ถ้าคุณยังอายุน้อย ทำได้ไวชีวิตคุณก็จะสำเร็จไวค่ะ ทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอนะคะ ถ้าว่าตำแหน่งของดาวในพื้นดวงกำเนิดคุณไม่ส่งเสริมดาวมฤตยูที่จรเข้ามา เกณฑ์ร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เรื่องของการฟ้องร้องคดีความที่จะยืดเยื้อ เกิดปัญหาการทำงานกับลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชา ในบางเรื่องคุณอาจจะตั้งรับได้ยากค่ะ เพราะว่าเป็นปัจจัยภายนอกซึ่งเราก็ไม่สามารถควบคุมได้ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นภาพของดาวในภพอลินะคะ อาจจะเกิดหรือว่าไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะ ใน 7 ปีนี้มีโอกาสเกิดสิ่งต่างๆได้มากมาย ทั้งเรื่องดีแล้วก็ร้ายสามารถสลับเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา พูดตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เห็นภาพมากนักนะคะ ภายใน 7 ปีนี้สามารถเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้ ความเป็นมฤตยูจะเป็นลักษณะที่ค่อยๆสะสมพลังงานค่ะ ทั้งในด้านดีแล้วก็ด้านร้าย ค่อยๆก่อตัว เมื่อใดที่ปัจจัยหลายๆอย่างพร้อมนะคะ เมื่อนั้นคุณถึงจะเห็นผลที่ได้จากดาว ทั้งในด้านดีแล้วก็ด้านร้าย ส่วนทิศทางของดาวเราจะอ้างอิงจากดาวศุกร์ด้วย ดาวเจ้าเรือนที่มฤตยูไปสถิตอยู่ โดยที่จะอ่านดาวดวงอื่นๆประกอบเพื่อให้เห็นแนวทางที่จะเป็นไป ส่วนมันจะไปถึงจุดเปลี่ยนเมื่อใดก็ขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของแต่ละคน ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับลัคนาราศีธนูทุกท่านค่ะ คุณจะพบกับความปลอดโปร่งโล่งใจได้บ้างแล้วนะคะ มีกำลังใจที่ดีเพื่อที่จะเปิดรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา เป็นกำลังใจให้นะคะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปดาวเสาร์และก็มฤตยู ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ